นี่ครับมุม กระชาย กระชายพันธุ์ดีพันธุ์ดังของแม่เขาปลูกนะฮะ ตรงไหนมุมไหนมีพื้นดินแม่เขาทำประโยชน์เกิดขึ้นหมดนะฮะ เขามีคนมาเหมามาซื้อเลย แล้วก็ทำอาหารการกินเนี่ยต้องใส่กระชายเนี่ยมาขุดได้เลยมาขุดได้เลย ลมมาโอ้โห ดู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  ลมมาเย็นสบายนี่แหละ บ้านปักใต้บ้านเราปักใต้บ้านเราครับ นี่ ไม่ต้องติดแอร์ไม่ต้องติดแอร์เย็นสบายขนาดนี้อยู่ในสวนครับ แม่บ้านบอกว่า แม่บอกว่ากล้วยสุกคาต้นแล้วค้างคาวมากินนกมากินแล้ว เดี๋ยวต้องมาตัดไปให้ ชัดกิน กินแล้วนกมาช่วยกินแล้วเนี่ยสุกคาต้น ปลอดสารพิษแน่นอน
นั่นคงลงอยู่ลายตรงนั้นตัดยา
ปลอดสารพิษแน่นอนครับนี่ครับ ตัดแล้วกล้วยโอ้เครือใหญ่แม่
นกกินเนี่ยต้องนกมากิน
โอ้ กล้วยเล็บมือโอ้ยได้กินเลยพรุ่งนี้สุกเต็มเลยเนี่ย
โอ้ยหลายลูกแม่ไม่ได้ห่อให้เนี่ย
เหรอ หอยหนาก็มีนั่นที่นกกินที่ค้างคาวกินนะ โอ้ยลูกใหญ่จังเลยแม่ ทำไมบ้านเราพัน แม่ไอ้มะนาวเหรอ
ต้นมะนาว
โอ้ยต้นมะนาวเหรอ กล้วยเล็บมือของเราครับ สุกคาต้นสุกคาเครือเลยครับ มี ก็เรียกว่ามือดีมารับประทานไปก่อนก็คือนกกับพี่นกกับพี่ค้างคาวนะครับ มาชิมไปก่อน ถ้ามีสารพิษเนี่ยเขาคงไม่กินนะกินไปชักแงกๆแน่เลย จริงๆได้ร่มเงาร่มรื่นร่มเย็นชุ่มฉ่ำแล้วก็ยังรับประทานได้รับประทานแล้วมันเหลือเอาตากเลย <laughs> เป็นกล้วยตากเล็บมือนาง แบบเดียวกันกับนั่นแหละฮะ เป็นของฝากไปที่กรุงเทพมหานคร นี่ครับ นี่ครับปาล์มครับ สีส้มสีเหลืองสีแดงปนกันเนี่ย ขายได้เงินวันนี้5 บาท5 บาท คงได้หลายพันแน่วันนี้ ด้านหลังบ้านโอ้โหดกเยอะเลย เขากำลังตัดกันอยู่นะตอนนี้ เอาปิกอัพมารับเลยอ่ะแม่ได้เครือเหรอ โอ้
แตกไม่ต้องตัดแล้วไว้
โอ้แม่บอกมันแตกแล้วต้องตัดแล้ว ธรรมชาติเขาบอกเราแล้วว่าเขาสุกแล้วอะนะ
แก่มากอ่ะ
แก่มากแล้วอะ เอาละ นี่อันไหนที่มันไม่สุกนะที่มันโค่นลมแรงอะไรอย่างนี้นะ คุณแม่บ้านผมยัง ได้คำแนะนำจากแม่นะให้ไปทำแกงอ่ะแกงกล้วยอ่ะโห อร่อยอ่ะแกงกล้วยนี่อร่อยนะใครเคยได้รับประทานเคยได้ชิมบ้างอ่ะ แกงกล้วยนี่อร่อยมากๆเลยมันกรอบกรุบกรับกรุบกรับเลยอ่ะ แกงกล้วยหรือใส่ใน แกงไตปลาอย่างเงี้ยก็ได้นะครับแกงส้มก็ได้โอ้ยอร่อยทั้งนั้นเลยอ่ะ น้อยนา นะครับพันธุ์ดังจากนครนายกลูกใหญ่มากเลยลูก9 ขีด ลูกโล1 ขีดโล4 ขีด นะครับเคยเอาไปถวายพระพระท่านตกใจเลยโหโยมลูกใหญ่จัง นี่แหละพันธุ์เกษตรปลอดสารพิษครับ รับประทานได้อร่อยอร่อยมากๆเลย นี่ วิถีชาวบ้านวิถีแห่งการอยู่สวน นะครับมีความสุขสดชื่น คนกรุงเทพมาอยู่ก็ตะลึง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 เลยอ่ะกับบรรยากาศธรรมชาติดีๆแบบนี้นะครับ